รวมสุดยอดผลงานศิลปะ Masterpiece ของศิลปินแห่งชาติ ดร.ถวัลย์ ดัชนี ที่ไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อน วันนี้ที่ Siam Paragon จะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันค่ะ งานจะจัดแสดงอยู่ที่ชั้น 5 ของ Siam Paragon นะคะ ภาพวาดต่างๆ ที่เอามาโชว์ในวันนี้เนี่ยเป็นฝีแปรงของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ซึ่งเป็นผลงานศิลปะภาพวาดฝีแปรงแบบฉับพลันได้รับแรงบันดาลใจมาจากวิถีแห่งเส้นภาพวาดเหล่านี้เนี่ยไม่เคยจัดแสดงที่ไหนมาก่อนเลยค่ะได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงโดยดร.ดอยธิเบศร์
ซึ่ง ที่สำคัญ ซึ่ง
ดัชนี CEO and Founder Art Investment Center
ที่นำ
ผลงานสุดล้ำค่าเหล่านี้มาให้ทุกคนเห็นกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีผลงานสุดล้ำค่าหลายชิ้นจากยุคเอโดะเป็นของสะสมที่หาดูได้ยากมากของดร.ถวัลย์
ซึ่ง
ดัชนีค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆจริงๆค่ะ
บอก
และถัดมาจะเป็นส่วนของ
และ
Wabi-Sabi THE SECRET JAPANESE GARDEN Inspired by ถวัลย์ ดัชนี ซึ่งมาในคอนเซปต์
ค่ะ
Back to the Origin of Art and Nature โดยพิพิธภัณฑ์บ้านดำและ
โดย
Wabi-Sabi Spirit ค่ะ ซึ่งเป็นการถอดรหัสการทำงานศิลปะและเรียนรู้วิธีการออกแบบสวนในรูปแบบของดร.ถวัลย์ดัชนีพาทุกคนเข้าถึงธรรมชาติในระดับ
และนำ
DNA รับพลังแห่ง The Years of Dragon และที่สำคัญนะคะทุกคนงานนี้เข้าชมฟรีค่ะ จัดแสดงแล้ววันนี้จนถึง 15 กันยายน 2567
ห้ามพลาดกันเลยค่ะทุกคน
และก่อนจะกลับอย่าลืมมองขึ้นไปข้างบนก่อนนะนี่คืองานศิลปะชิ้นสำคัญที่มีชื่อว่าออโรราศิลปินชื่อดังชาวฝรั่งเศสปาสคาล
ค่ะ โดยศิล
ดอมบีงานนี้มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และอัลกอริทึมอันซับซ้อนไปกับสีสันของฟากฟ้าและตัวเมืองกรุงเทพเป็นสไตล์อันโดดเด่นของศิลปินคนนี้คือการเล่นกับความบังเอิญโดยตั้งใจกับการออกแบบศิลปะให้มีชีวิตได้ขึ้นมาเอง
ผล ซ้อน ซึ่ง นั่นค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้
ก็กดติดตาม Siam Paragon ไว้ได้เลยค่ะ